Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2024 ซีรีส์ ยุคสมัยแห่งการฟื้นฟู วันที่ 3 ความหมายของการกลับใจใหม่ เมื่อได้ยินคำว่าการกลับใจใหม่ หลายคนอาจคิดถึงการสารภาพบาป หรือการขอโทษพระเจ้า แน่นอนว่าการสารภาพบาป และการขอโทษพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของการกลับใจ อย่างไรก็ตาม การกลับใจใหม่ตามพระคัมภีร์นั้นมีมากกว่าแค่สองสิ่งนี้ และเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเห็นการฟื้นฟูโดยปราศจากการกลับใจใหม่ที่แท้จริง การกลับใจใหม่มีรากมาจากคำศัพท์ภาษากรีก คือคำว่า เมทานอยา ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนความคิด และเปลี่ยนหัวใจ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ในพระธรรมกิจการบทที่ 19 ข้อที่ 11 ถึง 20 บอกกับเราว่า พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโล ไปวางบนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วย แล้วโรคก็หาย และผีร้ายก็ออกจากเขา แต่พวกยิวบางคนที่เที่ยวเป็นหมอผี พยายามใช้พระนามของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า กับพวกที่มีผีเข้าว่า ข้าสั่งเจ้าโดยพระเยซูผู้ที่เปาโลประกาศนั้น บุตรชาย7คนของเสวา ซึ่งเป็นหัวหน้าปุโรหิตคนหนึ่งของชาวยิวก็ทำอย่างนั้น ผีร้ายจึงพูดกับพวกเขาว่า พระเยซูนั้นข้าก็คุ้นเคย และเปาโลนั้นข้าก็รู้จัก แต่พวกเจ้าเป็นใครกัน แล้วคนที่มีผีสิงนั้นก็กระโดดใส่คนเหล่านั้น และต่อสู้เอาชนะพวกเขา จนเขาต้องหนีออกจากบ้านนั้นในสภาพเปลือยกายและบาดเจ็บ เมื่อทุกคนที่อยู่ในเมืองเอเฟซัส ทั้งพวกยิวกับพวกกรีกรู้เรื่องนี้ พวกเขาต่างมีความเกรงกลัว และพระนามของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญ มีหลายคนที่เชื่อแล้วมาสารภาพ และเปิดเผยพฤติกรรมของพวกเขา และหลายคนที่ใช้เวทมนต์คาถา เอาตำราของพวกตนมาเผาไฟเสียต่อหน้าคนทั้งปวง ตำราเหล่านั้นคิดเป็นเงินมีราคาถึง 50,000 เหรียญเงิน พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผลเจริญและมีอานุภาพยิ่ง บุตรชาย7คนของเสวาเป็นนักขับผีที่ออกเดินทางไปทั่วดินแดน เมื่อพบใครถูกผีเข้าพี่น้องทั้ง7ก็จะพยายามขับผีออกเพื่อแลกกับเงินจำนวนหนึ่ง สำหรับพวกเขาแล้วการขับผีเป็นธุรกิจ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องราวของพระเยซูผ่านการรับใช้ของเปาโล และเมื่อพวกเขาเห็นฤทธิเดชในนามของพระเยซู พวกเขาก็อยากได้มาเป็นของตนเอง ดังนั้นพี่น้องทั้ง7จึงเริ่มใช้นามของพระเยซูเป็นส่วนหนึ่งในแผนธุรกิจของพวกเขา โดยที่ไม่รู้จักพระเยซูและไม่ได้นมัสการพระองค์เลย ในกิจการบทที่ 19 เราเห็นผู้คนมากมายในเมืองเอเฟซัสที่กลับใจใหม่อย่างแท้จริง หลักฐานของเรื่องนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของพวกเขา ผู้คนในเมืองเอเฟซัสตระหนักว่าพระเยซูดียิ่งกว่าสิ่งใดๆที่พวกเขาเคยลงทุนในชีวิตมาก่อน ตอนนี้พวกเขาอยากรู้จักพระองค์ รักพระองค์ และนมัสการพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด ดังนั้นทุกสิ่งที่ขัดขวางการรู้จักพระเยซูจึงต้องถูกกำจัดไป วิถีชีวิตแห่งการกลับใจใหม่ คือการตระหนักในแต่ละช่วงเวลาว่า พระเยซูดีกว่าทุกสิ่งที่อาจขัดขวางหรือทำเราให้เราสะดุดล้มในระหว่างที่ติดตามพระองค์ เมื่อเวลาแห่งการล่อลวงมาถึง จงระลึกในชั่วขณะนั้นว่า พระเยซูดีกว่า แล้วในที่สุดจากเวลาชั่วขณะจะกลายเป็นขวบปีแห่งการเดินติดตามพระเยซู นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทันที แต่เราจะได้รับการสร้างขึ้นให้แตกต่างโดยองค์พระวิญญาณผู้อยู่ภายในตัวเรา ผู้ทรงเปลี่ยนความคิดและหัวใจของเราทุกวันให้เหมือนพระเยซูมากขึ้น สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ วันนี้เรากลับใจใหม่ และรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเยซูแล้วหรือยัง มีเรื่องใดบ้างที่เราอยากจะกลับใจ เชื่อวางใจ และพึ่งพาให้พระองค์เป็นผู้ทำงานในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงรักเราอย่างมั่นคงเสมอ เป็นพระคุณและความรักที่สดใหม่ในทุกเช้า เราขอเข้ามาเพื่อรับการเปลี่ยนแปลง ขอทรงช่วยเราให้ได้ละทิ้งความคิดและวิถีเก่าๆ รับหัวใจและมุมมองใหม่ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่ชอบพระทัย เราขอพึ่งพาพระองค์ตลอดเส้นทางข้างหน้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน